สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้พามาชมรถเกี่ยวข้าวรุ่นเล็กครับ เป็นของคูโบต้า เอส อาร์ เอ็ม สามสอง น่าจะเก่านอกนะครับคันนี้ รุ่นจิ๋วครับ รุ่นจิ๋วมินิ โอ้ ฟางอย่างละเอียดเลยครับ ดูฟาง เป็นคูโบต้านะครับ ดูรอยพี่แกมาเมื่อกี้ ขับรถผ่านพอดีครับ ผ่านมาเจอพอดีกำลังจะไปเกี่ยวข้าว ดีซีเจ็ดสิบอ๋อ เหยียบข้าวป๋า ป๋าป๋าถอยเหยียบข้าวป๋าเป็นแถวเลย มันจะดันขึ้นได้ไหมป๋า มีระบบโหลดอัตโนมัตินะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างโหลดลงอัตโนมัตินะครับเมื่อกี้ เพราะว่าข้างหน้าน่าจะปรับไม่ได้นะครับ ใช้การโหลดเอาแล้วก็เกี่ยวเอานะครับ นี่ครับเข้าลมไม่ล้มหรอกครับรถเหยียบเมื่อกี้ โหลดนะครับ โหลด เดี๋ยวผมพาไปชมข้างหน้าครับ คูโบต้านะครับ ย้ำว่าคูโบต้าเก่านอกครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ขออภัย ยืนเกี่ยวนะครับ นั่งเกี่ยวน่าจะมองไม่เห็นนะครับ น่าจะติดคอนะ อ๋อ คัน คันนา คันนา ใกล้คันนา ไอ้เพิ่นซื้อมาจากแสนนี่ครับ
แสนแปดจ้ะ
แสนแปด
นายก็สนแสนแปด
เงินสด เงินสดแสนแปดนะครับ เจ้าของ น่าจะเป็นเจ้าของนะครับ สองคนนะ โหลดลงอีกแล้ว อ๋อ ยกได้ นึกว่าแต่ยกไม่ได้ข้างหน้า ยกได้นี่นา ไอตัวเหยียบนี่ไม่น่าจะเกี่ยวไม่ได้นะครับ น่าจะหกเยอะอยู่นะครับ ถ้าข้าวล้ม ถ้าข้าวตั้งอ่ะพอได้อยู่ครับ แต่ข้าวล้มไม่ได้เลย เหมือนไอตัวเกี่ยวชุดหัวเกี่ยวข้าวโพดนั่นนี่ เก้าสาม เก้า โอ้ย สามสอง สามสอง ติดเก้าสามเยอะครับ ติดปาก ติดปาก ขออภัยนะครับ แสนแปดครับเงินสด เก่านอกญี่ปุ่นแท้ อะไรถ้าได้เปลี่ยนนี่น่าจะสั่งนานอยู่นะครับ น่าจะรออะไรจากนอกนะครับ ถือว่าเกี่ยวต่ำนะครับ ฟางออกอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้า ดู control นะ control ก็เหมือนรุ่นใหญ่ครับ อันนี้วิ่งช้าๆนะครับแกไม่ได้วิ่งไว น่าจะยังมือใหม่นะครับ น่าจะยังใหม่นะครับ อยากเห็นเครื่องมากเลยครับว่าใช้เครื่องตัวไหน เครื่องน่าจะไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ฟังจากรอบรอบจัดดีนะครับเครื่อง พามาชมมุมไกลๆนะครับ วันหนึ่งน่าจะได้ประมาณถ้าคล่องๆหน่อยก็ประมาณ น่าจะห้าถึงแปดไร่เลยครับหน้าเกี่ยวประมาณ เมตรห้าสิบ หน้าเกี่ยว เล็กๆครับ ดีไม่ดีไม่ถึงครับประมาณเมตรยี่อ่ะ เป็นคูโบต้ารุ่นเล็ก เอส อาร์ เอ็ม สามสอง เก่านอกครับ เป็นรถเกี่ยวญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นครับ ไม่มีราวโน้มไม่มีหัวเกี่ยว มีเป็นแบบ หัวเกี่ยวแบบนี้เลย
ถอยมันของเก่าไปเด้อจะไปถอยเด้
ซื้อมาจากทางไหนนี่ครับ
ซื้อมาจากสมุทรปราการ
สมุทรปราการ เพิ่งเพิ่งลงงานแรกบ่ครับ
อืม
โอ้
คนก็บ่เคยเกี่ยวบ่เคยจับรถเกี่ยวเลยบ่เคยใหม่อีหลีใหม่ทั้งรถใหม่ทั้งคน
แมนอยู่ แมนอยู่
คนบ่มีประสบการณ์ในการเกี่ยวแต่ว่าการเหียเป็นแบบบ่สูงเลยค่ะ
ครับ
เสียหาย แน่นอนรถเขาวิ่งดี
<laughs>
รถของเขา การเสียหายน้อย แต่ว่าเสียอย่างอย่าง
แสนแปดนะครับ มาจากสมุทรปราการ เพิ่งทดลองใช้วันแรกครับ
ออกมาอีกออกมาอีกข้างหน้าง่ายโพด
โรลเลอร์ ห้าตัวครับ โรลเลอร์ห้าตัว ตัวบนตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวประคองเหมือนเจ็ดสิบนะครับ มีตัวประคองกลางเหมือนเจ็ดสิบครับ โรลเลอร์ห้าตัว ตัวเดินก็เล็กๆครับ
จังไหนจังไหนเขาไปเบิ่ง
โอ้ โหลดแล้ว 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 โหลดลงแล้ว ข้าวไม่มีปนออกนะครับ ฟางตีละเอียดมากเลย ละเอียดยิบเลยครับ รถไหลแล้วนะป๋า ถ้าเข้าเข้ายืนอ่ะ ถือว่านี่แบบเข้ายืนเข้าตั้งแบบนี้อ่ะ สบายครับ แต่ ถ้าโดนล้มมันจะเก็บไม่หมดครับ มันเก็บเท่าที่ได้ต้องใช้คน เพราะว่ามันไม่มีตัวกวักขึ้นนะครับ มันเป็นแบบ เอาตัวนั้นดันเข้าดันเข้าไอตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ตัวขาวๆอ่ะ มันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็จะมีใบมีดตัดอยู่ข้างล่าง ใบมีดอยู่ต่ำอย่างต่ำนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวกวักเข้าไปอีก ก็อธิบายยากครับ เพราะว่าไม่เคยรีวิว ครั้งแรกครับ รุ่นมินิ คูโบต้ารุ่นเล็ก เก่านอกครับ มาจากสมุทรปราการแสนแปดเงินสดครับ เมื่อกี้ขับเลยไปแล้วว่าจะไม่กลับมาถ่าย อ๋อ พอดี เห็นยังใหม่ๆเลยกลับมาถ่ายดู ของแปลกครับ ของแปลก item rare ตรงนี้มีตัวค้ำอยู่นะครับนี่ ค้ำคอ การเลี้ยวการอะไรนี่ยังฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับ ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น โหลดอีกแล้ว จะเลี้ยวแล้วครับ จะวนหัวงานแล้ว ยังใหม่นะครับ อาจจะนานหน่อย หลายนาที เป็นชุดโซ่ลำเลียงนะครับ น่าจะไม่มีสายพานนะคันนี้ ตามที่ดูดูภายนอก ยังไม่เห็นสายพานเลยครับ ส่วนมากมีแต่โซ่เลย โซ่แล้วก็เป็นใจคล้ายๆฟันงูอะครับ อ้าวเป็นไรล่ะป๋า อ๋อโหลดลง ปกติมันก็เกี่ยวต่ำอยู่นะครับ เพราะว่าใบมีดมันอยู่ต่ำ เห็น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 ตัวขาวๆอยู่สูงแบบนั้น แต่ใบมีดอยู่ต่ำนะครับ ตกหลุมเลยพี่น้องเมื่อกี้ เขินไปทีนึงเมื่อกี้ ไม่มีใครเห็น อันนี้เป็นตาเจ้าของอัดคลิปนะครับ ทำไมมันตัดใบแท้ป๋าอ๋อ มันต้องดันใช่ไหมมันถึงจะหมุน ดันมาหน้าใช่ไหมมันถึงจะหมุน ไม่ต้องปิดเปิดเลย ถ้าดันมาหน้าก็หมุนเลย ใช่ไหม อ๋อ ใช่ ถ้าดันมาหน้ามันจะหมุนเลยนะครับ ถ้าถอยหลังไม่หมุนนะครับ หมุนแต่มาหน้า ถ้ามาหน้าจะหมุนอัตโนมัติเลย ถ้ารถหยุดคือหยุดนะครับ ถ้ารถวิ่งคือวิ่ง แต่ถอยไม่วิ่งนะครับ อุ้มมินิ อุ้มมินิ น่าจะประมาณ สี่ร้อยกิโลนะครับ ไม่มีข้อมูลเลยครับรุ่นนี้ รุ่นเล็ก น่าจะสี่ร้อยแหละ สี่ร้อยกิโล โอ้ป๋าทางนั้นยังเหยียบอยู่เลย อ๋อ มันมีตัวถางข้าวออก ถึงว่ามันเหยียบ ตัวเปิดหน้าข้าวออก ฝั่งนู้น ตัวที่ดันข้าวออกจากตัวรถ นั่นก็น่าเอาไปใช้กับ อ๋อ ใช้กับเจ็ดสิบไม่ได้แล้วครับ เบียด เวลาถอย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่มาให้ชมเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ ขอบคุณครับ